ผัดไทยดังๆเจ้าเก่าของเราก็ร้านนี้แหละครับณเวลานี้ท่านได้เดินมาถึงร้านผัดไทยที่ลือกันว่าอร่อยอร่อยของเราแล้วนะครับ ฝีมืออย่างเดียวผงชูรสไม่เกี่ยว อร่อยเต็มเหนียวผัดไทยดังๆก็ร้านนี้แหละครับ
เชิญค่ะ อันนี้นะ เชิญค่ะผัดไทยโบราณผัดไทยทะเลจ้ะ ไม่ใช่ไทย
ผัดไทยสูตรโบราณครับทานที่นี่ใส่เป็นจานกลับที่บ้านใส่กระทงเส้นเหนียวนุ่มกลมกล่อม ฝีมืออย่างเดียว ผงชูรสไม่เกี่ยว อร่อยเต็มเหนียวผัดไทยดังๆของเราก็ร้านนี้แหละครับ เชิญนั่งก่อนนะครับแวะทานผัดไทยที่ลือกันว่าอร่อยอร่อยก็ร้านนี้แหละครับ เป็นผัดไทยสูตรโบราณสืบทอดยาวนานมากว่าสองยุคสองสมัยเส้นเหนียวนุ่มกลมกล่อม ฝีมืออย่างเดียว
จ้า ทะเล
ผงชูรสไม่เกี่ยวครับ อร่อยเต็มเหนียวผัดไทยดังๆของเราก็ร้านนี้แหละครับ เชิญนั่งก่อนนะครับ แวะทานผัดไทยเจ้าเก่าของเรากันก่อนได้นะครับ
นะคะขอบคุณนะคะ
เป็นผัดไทยสูตรโบราณผัดไทยตาลมะพร้าวอร่อยอร่อยอร่อยก็ร้านนี้แหละครับ ฝีมืออย่างเดียว ผงชูรสไม่เกี่ยว
ตาลมะพร้าวนี่คือยังไงครับ
ตาลมะพร้าวเป็นชื่อร้านค่ะแต่เราจะมีสูตร
อ๋อ
เดี๋ยวเราทำสูตรพิเศษ
ผัดไทยของตาลมะพร้าวแต่ว่าเราทำแล้วแต่ยังไม่ได้มาผัด
อ๋อครับ
อร่อยมากๆเชิญนั่งก่อนนะครับผัดไทยอร่อยเจ้าเก่าครับ
อร่อยอันนี้จะใช้ทำจากน้ำตาลมะพร้าวเลยมา
เส้นเหนียวนุ่มกลมกล่อม
ตั้งเตา
เชิญเลยนะครับ ผัดไทยสูตรโบราณผัดมานานกว่าสองยุคสมัย